ลาก่อย Dota 2 สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับซีรีส์ลาก่อยคอยแนะเวอร์ชัน Remake นะฮะ เนื่องจากเราเห็นว่าซีรีส์ที่ตั้งใจทำเพื่อสอนมือใหม่ของเราเนี่ย โอ้โห คลิปมันเก่ามากนะครับ หลายปีแล้วเสียงยังแตกๆอยู่เลยนะ เข้าไปฟังมานะ เราก็เลยจะมา Remake มาใหม่นะครับ ซึ่ง ข้อดีของอันเก่าซีรีส์นั้นเนี่ย ก็คือมันแบ่งตอนไว้โอเค เราก็เลยจะแบ่งตอนเหมือนเดิมนั่นเอง ตอนแรกครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นระบบพื้นฐานของเกมนี้นะครับ ซึ่งเราจะไปพร้อมๆกันกับ tutorial ในเกม ซึ่งหลายๆคนไม่รู้ว่ามีด้วยซ้ำนะ <laughs> คือในเกม Dota 2 เนี่ยถึงมันจะดูไม่ให้อะไรมือใหม่มาเลย มันมีตรงนี้อยู่นะครับ กดตรงแถบเลยเนี่ย มันดูได้นะ มันมีฝึกร้านฮิต มี tutorial แล้วก็มีให้ดูของดูอะไรอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้พร้อมๆกันนะสำหรับมือใหม่เอี่ยมๆเลย มาดูกันว่าเกมนี้เนี่ยมันคืออะไรมันเป็นยังไงมีอะไรบ้าง ไปดูกันครับ พอกดเข้ามาใน tutorial เนี่ยครับ คุณก็จะถูกนำมาสู่ map ในเกมทันทีเลยนะ โดยที่เราจะเล่นเป็นฮีโร่ชื่อลูน่านะครับ เป็นอัศวินแสงจันทร์ขี่เสือนะครับ พลังแห่งแสงจันทร์จะลงทัณฑ์แกเองก็ว่าไปนะครับ อ่ะโอเค ฮีโร่เนี่ยก็จะเกิดมาที่บ่อน้ำของเรานะครับ อันนี้ผมจะอ่านตามตัวนี้ด้วย แล้วก็อาจจะอธิบายเพิ่มเติมด้วยนะครับ ซึ่งไอ้บ่อน้ำเนี่ยก็จะ regen เลือด regen mana ให้เรา ทีนี้เนี่ยตรงนี้มันบอกว่าการที่เราจะสั่งฮีโร่ของเราให้เดิน แล้วก็ให้โจมตีเนี่ยก็สามารถทำได้โดยการกดคลิกขวานะฮะ ก็เรา ทางวิธีควบคุมของเราเนี่ยมีเมาส์กับคีย์บอร์ดถูกไหม ก็กดคลิกขวานะเป็นการเดินนะ เวลาจะเลื่อนกล้องเนี่ยก็เอาเมาส์เนี่ยไปชนจอแบบนี้นะ ทีนี้เรามาเริ่มฝึกกันเขาชี้ให้เราเดินมาตรงนี้นะ เราก็เดินไปที่ Ancient กัน ปิ้งเรียบร้อยนะฮะ อันนี้คือ Ancient ของทีมเรานะครับ ในเกมนี้เนี่ยเพื่อที่จะชนะแมตช์เนี่ยเราก็ต้องทำลาย Ancient อันเนี้ยของศัตรูนะครับก่อนที่ศัตรูจะทำลายของเรานะครับ แล้วก็ตอนเริ่มทุกแมตช์เนี่ยเราก็จะได้เงินเริ่มต้นมานิดหน่อยนะครับ ก็สามารถซื้อของเริ่มต้นได้ก่อนที่เราจะออกไป สำหรับการซื้อของเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งระบบที่ใหญ่เลยนะในเกมนี้นะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมีไอเทมเยอะมากๆนะครับ นี่ครับเป็นเรื่องคร่าวๆของไอเทมนะครับเขาบอกว่าไอเทมเนี่ย สามารถใช้ได้หลากหลายอย่างเลยในเกมนี้นะครับ บางไอเทมก็ฮิวเลือดเรา บางไอเทมก็ถือไว้จะเพิ่มพลังของฮีโร่เราได้ และบางไอเทมก็สามารถกดใช้ได้นะครับ และที่ shop เนี่ยมันจะมีข้างๆตรงนี้ครับเป็น suggest item หรือเป็นแบบ ไอเทมที่ทางเกมเนี่ยคิดมาให้ว่าเออออกอันนี้เหมาะอะไรเงี้ยนะ ก็เริ่มจากแถบข้างๆนี้ได้ก่อนนะ ถ้าเกิดงงไม่รู้จะซื้ออะไรนะครับ การซื้อของเนี่ยเราสามารถทำได้โดยการกดคลิกขวาที่รูปของนะครับ เวลาเปิด shop เนี่ยคลิกที่รูปเงินใช่ไหมเปิดมาปุ๊บ แล้วก็คลิกขวาที่ของ มันก็จะมีเสียงจิ้งๆเนี่ยกดเข้าไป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 เนี่ยก็จะได้ของมานะครับ ไอเทมเริ่มต้นมีอะไรบ้างนะครับ3ชิ้นนี้เนี่ยเป็นไอเทมพื้นฐานที่โอเคมือใหม่รู้ไว้ไม่เสียหลายนะครับไอเทมชิ้นแรกก็คือแทงโก้นะครับไอเม็ดกลมๆที่อยู่ในใบไม้อันนี้นะครับจะสามารถกดใช้อันนี้เพื่อกินต้นไม้แล้วก็เพิ่มเลือดของเราได้ ไอเทมที่ชิ้นที่2 Healing Salve เป็นยาขวดแบบนี้นะครับพอกดใช้ให้ตัวเองปุ๊บมันจะ heal ขึ้นมาเยอะเลยแหละโดยที่การ heal ของยาเนี่ยถ้าโดนฮีโร่ฝั่งตรงข้ามทำ damage ใส่มันก็จะหาย ส่วนอันที่3ในยา Clarity เนี่ยก็คือยาเพิ่ม mana ซึ่งทำงานเหมือนกับยา heal ก็คือถ้าโดน damage จากฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันก็จะหายไปเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็คือต้องกดไกลๆไม่ให้เขาเห็นนั่นเอง ใน map นะครับนี่เลยนะครับโอ้โหเขาทำรูปสวยดีนะเนี่ยนี่ครับจะแบ่งเป็น3เลนนะครับเลนบนเลนกลางแล้วก็เลนล่างนะฮะ แต่ละเลนเนี่ยก็จะมีป้อมของเลนนั้นอยู่โอเคทีนี้เขาให้เราเดินไปที่เลนกลางเราจะเดินกัน คลิกขวาไปนะครับ เราเวลาคลิกขวาเนี่ยก็คือมันต้องเอาเมาส์ดันขอบจอเดินไปเรื่อยๆอ่ะถ้าใครที่ชินแล้วมันก็จะเดินได้เร็วแต่ถ้ามือใหม่อาจจะแบบเฮ้ยมันยังไงวะเนี่ยอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้เรื่องของ creep นะฮะ เกมนี้เนี่ยก็จะมีตัวที่เรียกว่า creep ซึ่งจะเกิด จากฐานของทั้งสองฝั่งเนี่ยทุกๆ30วิ creep เนี่ยมันจะเดินไปที่ฐานฝั่งตรงข้ามเนี่ยแบบอัตโนมัตินะแล้วก็โจมตีอะไรก็ตามที่มันขวางทางมันอยู่อะ โอเคทีเนี้ย creep เนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์กับเราหลายอย่างนะทั้งเป็นการแบบป้องกันตัวเราถ้าเป็น creep ฝั่งเราอะนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเดินตาม creep เราไปเนี่ยเราก็จะปลอดภัยไม่โดน creep ฝั่งตรงข้ามตีนั่นเองเนี่ยก็เดินไปแบบนี้นะฮะ ทีนี้เรื่องของค่าประสบการณ์นะเกมนี้เนี่ยฮีโร่แต่ละตัวก็จะมีเลเวลเราก็จะเริ่มที่เลเวล1สุดที่เลเวล30นะฮะ เขาบอกว่าประสบการณ์เนี่ยจะถูกแบ่งระหว่างฮีโร่ทุกตัวในขณะที่มีศัตรูตายนะครับก็คือเวลามี creep ศัตรูตายอ่ะ มีฮีโร่กี่ตัวก็จะแบ่งเลเวลกันนั่นเองนะแล้วก็เวลาได้ประสบการณ์ได้เลเวลเนี่ยก็จะทำให้เราอัพ skill ฮีโร่ได้ อย่างตอนนี้เนี่ยลูน่าเนี่ยมันอัพ skill 3มาเองแล้วนะครับเลเวล1ก็จะอัพได้1แต้มนะครับเราก็กดคลิกขวาที่ creep เพื่อที่จะโจมตีได้อย่างนี้นะเนี่ยก็คลิกขวา มันก็จะตีไปเองนะอันนี้ก็คือเหมือนฮีโร่เราเนี่ยจะช่วย creep ฝั่งเราฆ่า creep ฝั่งตรงข้ามให้เร็วขึ้นเนี่ยฮีโร่มันก็จะตีเองถ้าเราปล่อยอันนี้ผมไม่ได้จับเมาส์นะมันก็จะตีตัวที่ใกล้ที่สุดไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยแล้วพอ creep ตายหมดปุ๊บเราได้เลเวลนะครับ อันนี้ก็คือ skill 4 skill ของฮีโร่ตัวนี้ลูน่า เราก็สามารถกดอัพได้โดยที่ skill สุดท้ายเนี่ยเรียกว่า skill ultimate จะสามารถอัพได้ตอนเลเวล6นะครับ วิธีการอัพ skill ก็คือคลิกที่เครื่องหมายบวกบนรูป skill เนี่ย หรืออีกวิธีหนึ่งคือกด Ctrl แล้วกดปุ่มที่คีย์บอร์ดที่เป็นคีย์ลัดของ skill นะครับอย่างเช่นอันเนี้ยเป็นตัว Q สามารถกด Ctrl Q อัพได้เช่นกันนะฮะ วิธีการใช้ skill โอ้โหอันนี้ basic สุดๆนะครับ เรากดคีย์ลัดของ skill นะครับ คีย์ลัดของ skill เนี่ยดูได้ที่มุมซ้ายบนของรูป skill ตรงนี้นะครับ และคลิกซ้ายใส่ศัตรูนะครับ skill ติดตัวเนี่ยก็ไม่ต้องใช้นะ มันก็จะ มีผลของมันเองอยู่แล้วนะอย่างเช่น skill 3 skill ลำดับที่ 3 เนี่ย Lunar Blessing เนี่ยเป็น skill ติดตัวนะครับ skill แรกเนี่ยเป็น skill กดใช้ อย่าลืมนะครับการใช้ skill เนี่ยคลิกซ้าย แต่การโจมตีคลิกขวานะครับคนละคลิกกันนะครับ ถ้าเรากด Q แล้วเราคลิกขวาเนี่ยมันก็จะ เป็นการโจมตีจะไม่ได้ใช้ skill นะครับ อ่ะทีนี้อ่ะกด Q ปุ๊บ cursor เราจะเปลี่ยนจากตอนแรกเป็นรูปเมาส์ชี้เห็นปะมันจะเปลี่ยนเป็นรูปเป้าแบบนี้นะครับแล้วเราก็กดที่เป้าหมายคลิกซ้ายเปี้ยงเข้าไปฮีโร่เราก็จะยิง skill ใส่ฝั่งตรงข้ามแบบนี้แหละแบบเมื่อกี้นะ ทีนี้พูดถึงป้อมบ้าง อันนี้คือป้อมนะครับ ป้อมเนี่ยก็จะเป็นสิ่งก่อสร้างที่โอเคมีเลือดเยอะ แล้วก็มันจะโจมตีศัตรูในรัศมี โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะโจมตีตัวที่ใกล้ที่สุด แล้วก็โจมตีตัวนั้นจนกว่าตัวนั้นจะตายนะครับ หรือว่าเดินออกมานอกระยะเนี่ย มันก็จะหยุดตีเพราะมันตีไม่ถึง ทีนี้ถ้าเกิดฮีโร่เราหลุดเข้าไปในระยะป้อมเนี่ย ถ้าเราโดนป้อมโจมตีเนี่ยเราก็จะค่อนข้างเจ็บ เพราะว่ามันตีแรง เราก็ควรจะวิ่งออกมานะครับ เนี่ยสมมุติถ้า creep ตีกันอยู่ตรงเนี้ย เราวิ่งเข้าไปตีป้อมคนเดียวเนี่ย คือสังเกตว่าเราจะสู้ป้อมไม่ไหว เพราะว่าฮีโร่ช่วงต้นเกมมันอ่อนมาก เราจะโดนป้อมยิงตายนะครับ เราก็ต้องวิ่งถอยออกมาก่อนแบบนี้ แล้วถามว่าเราจะทำลายป้อมได้ยังไงล่ะ เราก็ต้องให้ creep ของเราเนี่ยเข้าไปรับ damage ก็คือรับการโจมตีของป้อมแทนเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะตี creep ฝั่งตรงข้ามก่อน เราก็จะฆ่า creep ฝั่งตรงข้ามให้เร็วที่สุด ด้วยการโจมตีธรรมดาไปรัวๆแบบนี้นะครับ แต่สังเกตนะว่าถ้าเราไม่ใช่เป็นคนฆ่า creep เนี่ย เราจะไม่ได้ตังค์นะเนี่ยดู creep ตัวขวาสุดนะครับ ถ้าผมปล่อยให้ creep ตีตายอย่างเงี้ย ผมไม่ได้เงินสักบาทเลยนะ แต่ถ้าผมเป็นคนโจมตีให้ creep ตัวนี้ตายอ่ะ เป้งเนี่ยผมก็จะได้เงิน อันนี้เรียกว่าการ last hit นะ เป็นการเก็บเงิน ขั้น basic ของเกมนี้นะ ก็คือเราต้องโจมตีครั้งสุดท้ายให้ได้ creep นะ มันก็เลยมีโหมดฝึก last hit trainer อยู่อีกแถบหนึ่งของ tutorial ที่เปิดให้ดูตอนต้นคลิปนะครับ เอาไว้ฝึก last creep แบบนี้นะครับ เราสามารถปล่อยตีได้นะ เราไม่จำเป็นต้องเล็ง last creep ตลอดเวลา แค่เราจะไม่ได้เงินแค่นั้นเอง เนี่ย ถ้าอยากดันป้อมเร็วๆอ่ะ เราก็ปล่อยตีไปแบบนี้เลยนะครับ ตัวไหนที่เราตีได้เราก็ได้เงิน ตัวไหนที่เราตีไม่ทัน เราก็ไม่ได้เงิน <laughs> เนี่ยแล้วก็ตีไป วิธีการดันป้อมที่ง่ายที่สุดก็คือตี creep ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยแล้วป้อมเนี่ยจะตี creep เราก่อนเห็นปะเราก็จะสามารถโจมตีป้อมได้ แล้วพอป้อมตีเราเนี่ย เรากด A คลิกขวาที่ creep เรา มันก็จะเปลี่ยน aggro ได้ อันนี้เริ่มลึกแล้ว โทษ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 เอากลับมาก่อนนะ <laughs> โอเค ก็ป้อมตีเราเราก็เดินออกมานะ เราก็อย่าไปอยู่ในระยะนะ กด alternate ดูระยะป้อมได้นะ เห็นไอ้วงกลมแดงๆนี่ปะอันนี้คือผมกด alternate อยู่ที่คีย์บอร์ด มันก็จะเปิดวงกลมแดงๆแบบนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็รีบทำลายป้อมนะครับ แล้วให้ creep เข้าไปก่อน ให้ creep เดินเข้าไปก่อน ให้ป้อมตี creep แล้วเราก็ตีป้อมนะครับ เราก็ตีป้อมไปเรื่อยๆนะครับ tutorial เนี่ยจะจบก็ต่อเมื่อเราพังป้อมนี้ได้นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ <laughs> เราก็จะกด skill ใส่ creep ด้วยเป็นการเร่งกระบวนการนะ แล้วเราก็จะช่วย creep เราโจมตีแบบเต็มที่เลยนะ ปั๊มยาด้วยนะ ปั๊มยาให้ตัวเองนะอ่ะ ตีไปรีบตีไป ประมาณนี้นะ มือใหม่ก็มากดเล่นนี้ได้นะ จะได้ชินกับการควบคุมฮีโร่ชินกับการเลื่อนเมาส์เลื่อนจอมากขึ้นนะครับ โอเค ป้อมแตกจบนะครับ อันนี้ก็คือ tutorial อันแรกสุดแบบ basic ที่สุดของเกมนี้เลย เขาบอกว่าตอนนี้นะฮะ คุณพร้อมสำหรับการเล่นแมตช์จริงของ Dota แล้ว Good luck have fun นะครับ เมื่อกี้เนี่ยที่เราเพิ่งจบไปเนี่ยคือ tutorial อันที่1นะที่ชื่อ Mechanics อันนี้นะครับ ในตัวของ tutorial ในเกมนี้ยังมีอีก 3 อันนะครับที่เราสามารถเล่นได้ แต่ว่ามันจะไม่ได้มีหน้าต่างอะไรขึ้นมาสอนแบบอันแรก มันจะแค่ส่งเราไปเล่นกับบอทนะครับ โดยที่ให้เล่นฮีโร่3สาย 3 สไตล์นั่นเอง ตัวแรกเนี่ย Dragon Knight จะเป็นฮีโร่สาย Strength มันจะอึดนะ มันจะอึด มันจะแบบ พลังป้องกันสูงอะไรเงี้ย มีเกราะ มี skill บวกเกราะด้วยอะไรเงี้ยนะ ฮีโร่ตัวที่ 2 คือ Sniper เป็นฮีโร่สาย agi นะครับ ก็จะมีเกราะมากกว่า โจมตีไวกว่า เป็นตัวที่ยืนแนวหลังทำ damage จะคนละอารมณ์กับ Dragon Knight เลย Dragon Knight จะยืนแนวหน้า Sniper ยืนแนวหลัง ถ้าฝึกเล่นกับบอทก่อนเนี่ย มันก็จะอย่างน้อยมันจะได้อารมณ์ของการเล่นฮีโร่ตัวนั้นคร่าวๆนะครับ แล้วก็ตัวที่3 Shadow Shaman ก็จะเป็น int support สาย skill ก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเพราะว่า Sniper มันเป็นสายตีซะมากกว่า Shadow Shaman มันก็จะต้องแบบคอย sup เพื่อนดูเพื่อน แล้วก็มี skill หยุดศัตรูนะครับ ประมาณนี้ก็ไปลองเล่นกันได้นะครับ แล้วก็อันนี้ไม่มีอะไรนะ อันนี้ก็คือไปเข้า unrank กับคนอื่น ก็เป็นวิธีที่ดีนะ ปิดท้ายคลิปนี้นะด้วยคำถามยอดฮิตอันหนึ่งว่า นี่ครับลาพี่ลาก่อยหรือแบบคุณลาก่อยอะไรเงี้ย ผมควรจะเริ่มเล่น rank เมื่อไหร่ดี <laughs> เพราะว่าไอการเล่น rank เนี่ยมันจะเล่นไม่ได้จนกว่าจะเล่นไปประมาณ100เกมหรือ100ชั่วโมงนี่แหละนะครับ แล้วเกมแรกๆเนี่ยก็จะมีฮีโร่ให้เลือกไม่ครบนะครับ จะมีให้ประมาณ 20 กว่าตัวที่เหลือมันจะเทาๆไว้ โอเค แล้วผมควรจะเริ่มเล่น rank เมื่อไหร่คำตอบคือเกมนี้ไม่จำเป็นต้องเล่น rank ก็ได้นะถ้าเล่นเอามันนะครับ คือเล่น rank มันมีไว้แบบเหมือนอยากจะ competitive อะอยากจะแบบวัดฝีมือ อยากจะซีเรียสอะไรเงี้ย คือถ้าคุณแบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบฝีมืออะไรมากก็ไม่จำเป็นนะครับ แต่ถ้าถึงจุดที่แบบโอเค เราคิดว่า basic เราได้หมดละ advance ได้พอประมาณละ คืออยากแข่งขันแล้วอะอยากเริ่มวัดระดับตัวเองกับคนอื่นแล้ว ก็ค่อยเข้าไปเล่น rank นะครับ คือมันไม่จำเป็นต้องรีบเล่นนะ ไม่จำเป็นต้องแบบ100เกมแรกเสร็จปุ๊บไปเล่น rank เลย ไม่ต้องนะคือเล่น unrank ไปเรื่อยๆก็ได้นะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ สมัยผมเริ่มเล่น Dota 1ก็ไม่ได้มีใครมี rank ด้วยซ้ำก็เล่นกันได้นะ เป็นแบบเป็นปีๆนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปแรกในซีรีส์ลาก่อยมือใหม่นะเป็นลาก่อยคอยแนะรีเมคของเรานะสำหรับตอนที่2เนี่ยเราจะพูดกันถึงเรื่องฮีโร่ค่าสถานะพื้นฐานนะครับว่าฮีโร่1ตัวเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างที่ทำให้ฮีโร่ตัวนั้นเนี่ยเก่งขึ้นนะครับอย่างเช่นค่า strength agi int ความเร็วโจมตี ความเร็วการเดิน ต้านเวท อะไรพวกเนี้ยมากมายก่ายกองไปหมดนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนที่ 2 ของซีรีส์ลาก่อยมือใหม่สำหรับคลิปนี้ลาก่อยขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับฝากกด Subscribe ช่องลาก่อย Dota 2 และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ